ค่ะ
ค่ะ
กลับมาพบกับครูติ๋วและครูยาอีกครั้งนะคะในอาทิตย์นี้ วันนี้ครูติ๋วและครูยาจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่อง วิธีการคัดแยกขยะนะคะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กับวิธีการคัดแยกขยะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะไปติดตามชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวิธีการคัดแยกขยะนะคะ ไปได้เลยค่ะ
ไปเล ย
แม่คะ รอแป๊บนะคะ หนูไปทิ้งแก้วน้ำก่อน เอ๊ะ แม่คะ แก้วพลาสติกหนูควรทิ้งถังไหนดีคะ ถังขยะมีตั้งหลายประเภท ทั้งขยะเปียก ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล แล้วหนูคิดว่าแก้วน้ำเป็นขยะประเภทอะไรจ๊ะ หนูคิดว่าเป็นขยะเปียกค่ะ เพราะว่าในแก้วมีน้ำแข็ง ไม่ใช่จ้า แก้วน้ำพลาสติกแบบนี้ ถือเป็นขยะรีไซเคิลนะลูก อ้าวเหรอคะ แล้วจะรู้ได้ยังไงคะว่าขยะที่เรามีควรทิ้งในถังประเภทไหน ไม่ยากจ้ะ ต่อไปลูกจะได้ทิ้งได้ถูกถัง ถังขยะส่วนใหญ่จะแยกออกเป็นสี่ประเภทหลักๆนะลูก ถังสีเขียวหรือถังที่มีโลโก้แบบนี้ จะใช้ทิ้งขยะเปียกหรือขยะที่ย่อยสลายได้ เป็นขยะที่มาจากธรรมชาติ เช่น เศษอาหารจากผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ หรือพวกใบตองที่ใช้ห่อขนมด้วยนะจ๊ะ ถังสีเหลือง หรือถังที่มีโลโก้แบบนี้ จะใช้ทิ้งขยะรีไซเคิล หรือขยะที่นำกลับมาใช้ได้ใหม่ เช่น กระป๋อง กระดาษ โลหะ ขวดแก้ว แก้วน้ำพลาสติก ที่ลูกกำลังทิ้งนี่แหละจ้ะ ถังสีน้ำเงิน หรือถังที่มีโลโก้แบบนี้ จะใช้ทิ้งขยะทั่วไป ขยะที่นำกลับมาใช้งานไม่ได้ อย่าง โฟม ถุงพลาสติก ขยะพวกนี้จะถูกนำไปฝังกลบเพื่อรอการย่อยสลาย แต่โฟมมันไม่ย่อยสลายนะ จริงเหรอคะ ใช่แล้วจ้ะ เราควรหลีกเลี่ยงการใช้งานจะดีที่สุด ค่ะแม่ และประเภทสุดท้าย ถังสีแดง หรือถังที่มีโลโก้แบบนี้ จะใช้ทิ้งขยะที่มีพิษที่เป็นอันตรายต่อเรา และสิ่งแวดล้อม เช่น ขวดยา หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ กระป๋องสเปรย์ หรือยาฆ่าแมลง แค่สี่ประเภทไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ ต่อไปหนูจะทิ้งขยะให้ถูกค่ะแม่ จ้า รู้ไหมว่าบางประเทศมีถึง สิบหก ถังให้แยกเชียวนะ ถึงขนาดต้องมีคู่มือการทิ้งขยะให้ด้วยล่ะ อุ้ยแบบนั้นน่าจะยากไปนะคะแม่ <laughs>
กิจกรรมการเรียนการสอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการคัดแยกขยะตามสีนะคะครูติ๋วกับครูยานะคะ ก็จะมีถังขยะให้เด็กๆนะคะ อยู่สามสีนะคะ สีที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นถังขยะทั่วไปนะคะ อาทิเช่นเศษอาหาร แก้วกาแฟต่างๆนะคะ สอง ถังขยะสีแดงนะคะ เป็นถังขยะอันตรายนะคะ อย่างเช่นเศษแก้ว เศษหลอดไฟ ไฟแช็กนะคะ สาม สีเหลืองนะคะ เป็นถังขยะรีไซเคิลนะคะ อาทิเช่นกล่องกระดาษ ขวดกระป๋องน้ำพลาสติกต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ หยิบบัตรภาพขยะต่างๆนะคะนำไปทิ้งลงในถังขยะแต่ละสีนะคะ อย่างเช่นบัตรภาพกล่องกระดาษนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะนำไปทิ้งนะคะ ลงในถังขยะสีเหลืองนะคะ บัตรภาพนะคะ ขวดแก้วพลาสติกที่แตกแล้วนะคะ ก็นำไปทิ้งในถังขยะอันตรายสีแดงนะคะ แล้วก็บัตรภาพแอปเปิลนะคะ ซึ่งเป็นเศษอาหารนะคะ เด็กๆก็นำไปทิ้งในถังขยะทั่วไปแบบนี้นะคะ ให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเมื่อเด็กๆทำครบทั้งสามสีแล้ว ก็ปรบมือให้ตัวเองได้เลยค่ะ
เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จกันแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปหรือส่งวิดีโอมาให้คุณครูดูกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ